และก็เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งรุ่นกันนะครับ ทาง เซลล์ออนไลน์นะครับเขาก็จะไปถ่ายกันรุ่นอื่นกันสีแดงพี่ต่ายถ่ายแล้วเมื่อกี้นะครับที่สนาม 4x4 ตอนนี้เราก็จะแอบเดินมาจริงๆเราอยู่รอบบ่ายนะแต่ว่าเรามาก่อนละกันนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว V-Cross เกรด M นะครับราคาเงินสดของมันเนี่ยจะอยู่1ล้านราคาเดิมนะปีเดิม1,217,000 บาทแต่ว่า ราคาใหม่เนี่ยก็จะบวกเพิ่มไปอีก 40,000 บาทนะครับผมสีที่เราเห็นเทาตัวนี้ก็ยังเป็นเทาแรมโบของปี 2023 นะครับเหมือนเดิมที่เขาเปลี่ยนมาก็จะเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นแบบไฟหน้าแบบ พร้อมไฟ daylight แบบ multifunction นะครับเป็นไฟหรี่ด้วยแล้วก็เป็นไฟส่องสว่างในตอนกลางวันด้วยส่วน ไฟ หน้านะครับก็จะเป็นไฟ LED นั่นเองไฟสูงไฟต่ำใช้หลอดเดียวปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับในส่วนของเกรด M ทุกรุ่นนะแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับตัว กระจังไฟตัดหมอกอย่างที่พี่ต่ายเคยแจ้งไปนะครับมีการออกแบบใหม่นะครับให้ด้านข้างมันลมมันสามารถทะลุออกไปด้านข้างได้ตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าลดต้นทุนนะมันเป็นในเรื่องของการออกแบบนะครับตามหลักอากาศพลศาสตร์ลมมันก็จะวิ่งออกด้านข้างปุ๊บนะครับสไลด์เข้าจานเบรกนะครับเพื่อไปลดความร้อนนั่นเองไฟตัดหมอก LED นะครับใหญ่มากๆเลยทีเดียวตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าสีทูโทนมาพร้อมชุดโครเมียมไหมนะครับตรงนี้ ด้านบนด้านล่างนะแล้วก็ตัวตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เพิ่มช่องว่างนะครับให้อากาศเข้าไปถ่ายเทภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงอินเตอร์หรือว่าตัวหม้อน้ำได้ดียิ่งขึ้นลดความร้อนนั่นเองแล้วก็ตัว หลักอากาศพลศาสตร์ด้วยตัวหนึ่งที่เกรด M มีนะครับ ที่เกรด M มีก็จะเป็นกระจกบังลมหน้า IR Cut ตัวนี้นะครับกรองรังสี UVA UVB ถามราคาดาวเท่าไหร่ XCD เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับตัวเสาอากาศยังคงเหมือนเดิมนะก็จะเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับผม ใบปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบ built-in ตัวนี้สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะแล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติมีนะครับตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนเนี่ยตรงนี้ ตรงกระจกนะครับแล้วก็ ถ้าเราไม่เบรกเขาก็จะเบรกให้สัญลักษณ์ของ V-Cross นะครับก็จะเป็นโครเมียมนั่นเอง นี่ ตัวล้อแม็กซ์นะครับล้อแม็กก็จะมาพร้อมกับลายล้อแม็กใหม่ของปี 2024 เป็นสีเทาดำนะครับบึกบึนมากขึ้น เบอร์ยางก็จะเป็น 265 60 18 การสะเทือนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สมีเหล็กกันโคลงให้นะครับทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู นี่ ครับ ลูกค้าที่ทักทางเพจมากับทางไลน์ตอบเร็วเหมือนกันเห็นข้อความตอบเหมือนกันนะครับไม่มีไลน์ตอบเร็วกว่าเพจตอบช้ากว่านะไม่มีนะครับเพจนี้ต้องรีบตอบเลยเพราะว่าเราช้าเขาจะขึ้นเลยว่าเราตอบช้านะครับส่วนภายในเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูแล้วกัน ภายในก็จะเหมือนกับสีอื่นนะครับก็จะเน้นโทนสีดำกับสีน้ำตาลนั่นเอง เบาะนะครับก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึง8ทิศทาง นี่ปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ เบาะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับส่วนตรงที่เรานั่งเนี่ยแล้วก็หลังที่เราพิงเนี่ยก็จะเป็นสีดำสีเทาดำนั่นเอง เบาะใหม่มีคูแม็กให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมีการทำใหม่นะนี่ ออกแบบใหม่ออกแบบใหม่โอ้มันร้อนมากเลยเดี๋ยวให้ดูเนี่ย เอานี่ <laughs> โอ้ ร้อนร้อนมากนะครับถึงไม่ค่อยมีแดดแต่มันก็ร้อน แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไอ้สีดำคันหนึ่งที่เราเล็งไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาถ่าย นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ายังคงเป็นสีดำ piano black หรือว่าดำเงานะครับตัวบุนุ่มด้านข้างก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองตัวพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวย้ายมาพวงมาลัยหนึ่งเขามี paddle shift มาให้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้แล้วนะเราก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนกลับไปคืนนะแต่ว่าถ้าพวงมาลัยถ้าเราเปลี่ยนเราไม่ไปทำอะไรกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ กลับไปเป็นเกียร์ออโต้ให้ ตัวมาตรวัดใหม่นะครับก็ตัวนี้เป็นแบบ ดิจิตอลด้วยนะนี่ แล้วก็จะมีแบบเข็มอยู่ด้านข้างนะครับก็คือผสมกัน <laughs> ไม่ใช่ผสมกันตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลใหม่ดิจิตอลชอบมากหน้าจอ MID 7 นิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอหลักเนี่ย ตัวระบบความบันเทิงก็จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะครับพวกปุ่มปรับเสียงเพิ่มเสียงก็นั่นใหม่เลย ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็น USB-C นะครับมีมาให้สวิตช์ควบคุมระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมี Rough Terrain ตัวนี้กดใช้ Diff Lock โอ้โหร้อน เดี๋ยวตัวอื่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายให้เดี๋ยวเขาคงจะพาขึ้นตรงนู้นนะครับถ้ามีจังหวะก็จะถ่ายให้ดู แล้วก็ตัวกระบะ liner นะครับกระบะ liner ยังเหมือนเดิมนะครับตัวภายในขอบกระบะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีความกว้างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่มีความ เข้มแล้วก็ดุดันมากขึ้นก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวขอบกระบะที่เขาจะมีเหลี่ยมมากขึ้นนั่นเองเห็นไหมสติกเกอร์ใหม่นะครับตัวนี้ 4x4 เนี่ยก็จะเป็นตัว diff lock ไฟฟ้านะแล้วก็มีโหมด Rough Terrain ให้อันนี้คือเราไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนว่าเวลาที่ล้อฝั่งหนึ่งมันลอยฝั่งหนึ่งมันถึงพื้นแล้วมันจะไปไม่ได้มันไปได้มันไปได้ใช้ diff lock ล็อกนะครับมันก็จะไปได้ แล้วก็โหมด Rough Terrain จะช่วยให้มัน smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเอง กดใช้เอานะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฟท้ายของเขา ด้านข้างก็จะมีการรมดำมาให้ นะครับด้านในก็จะเป็นเลนส์ใสเห็นหลอด LED ว่า ถึงตอนไหนละเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องฝาท้ายเนาะฝาท้ายตัวนี้จะเป็นฝาท้ายใหม่นะครับเราสังเกตดูตัวนี้เขาก็จะเป็นเหลี่ยม ส่วนการเปิดปิดนะครับมันเป็นยังไงเอ่ย เบา น้ำหนักเบา ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แหนบตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 แผ่น นะครับ แล้วก็การวางตำแหน่งเนี่ยจะวางไว้เหนือเพลาสังเกตดูนะครับ จุดต่ำสุดใต้ท้องรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ มันจึงทำให้เวลาที่เขาผ่านทางต่างระดับนะครับ สามารถทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ตอนนี้ทางสตาฟกำลังเตรียม อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราไปเก็บรูปสีดำกัน เก็บทุกรูป ก็เดี๋ยวไปโชว์รูม เดี๋ยวจังหวะดีๆ เดี๋ยวถ่ายรีวิวแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวสีดำ ใครอยากดูสีดำนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ รอรถเข้าโชว์รูมก่อนไหม ร้อนมาก
KOSC ที่มาถึงแล้วนะคะถ้า
เดี๋ยวนี้จะเป็นเสื้อนะที่เวลาที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเซ็นรับเสื้อตรงนี้ของพี่ต่ายก็จะเป็นไซส์
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสามารถทานข้าวได้ที่ชั้นล่างได้เลยค่ะ
M
พี่ SC รอบเช้านะคะ ก็สามารถทานข้าวได้ที่ชั้นล่างเช่นเดียวกันเลยนะคะ
เป็นสีแดงสีแดง แล้วก็จะไปเปลี่ยนในห้องน้ำก่อน คันนี้สีขาว สีขาวเป็นเกรด M นะ เมื่อคืนเราดูไปแล้ว คนดูเยอะมากๆ